เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ก็อยู่เกม Minecraft นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาต่อกับ part ที่ห้านะครับผมแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับจาก part ที่แล้วนะครับผมได้ตายแบบโง่ๆไปนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะรู้กันเนาะซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาตามล่าถ้ำ เราจะมาหาถ้ำมังกรกันนะครับผมทำไมเนี่ยผมลิ้นพันอีกแล้วนะครับ คือท่านผู้ชมครับผมผมได้อ่าย้อนไปดูคลิปนะครับท่านผู้ชมครับคือผมเพิ่งได้สังเกตว่าค้อนที่ผมเอามาเนี่ยผมไม่ได้เก็บไว้ในกล่องที่ผมไปเจอถ้ำอีก ถ้ำหนึ่งนะครับผมไม่ได้เก็บผมเราไปดูอีกทีก็คือมันหายนะครับแต่ ก็ยังดีที่ว่าผมยัง save อุปกรณ์ก็คือ diamond แล้วก็อะไรต่างๆไว้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราเริ่มใหม่กันนะครับเราจะตามล่าถ้ำมังกรนะครับผมเดี๋ยวผมขอเวลาเตรียมอุปกรณ์สักนิดหนึ่งนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็อุปกรณ์ผมพร้อมแล้วกับชุดที่มันใกล้จะพังนะครับกับชุดเกราะที่แบบ <laughs> รู้สึกว่ามันจะพังหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มอ่าปฏิบัติการกันเลยนะฮะก็อันนี้เป็นเหล็กที่ผมเผาเตรียมไว้รอแล้วกันเนาะเดี๋ยว ระหว่างทางก็ขอเตรียมไม้ไปด้วยแล้วกันนะฮะเผื่อเจออ่าเขาเรียกว่าเจอถ่านนะฮะเราจะได้เอามาทำเป็นท็อตนั่นเองนะครับผมเตรียมพวกไปด้วยนะเผื่อเจอพวก gravel นะครับผมไป เอ่อต้องไปทางไหนดีวะเนี่ยคือไปทางนี้แล้วก็คือเราเราตายใช่ไหม เราจะเปลี่ยนกันนะครับไปทางนี้นะครับผมอ่าโอเคมันก็ทาง <laughs> แบบ ใกล้กันบอกว่ามันก็แบบไม่ได้ห่างกันมากใช่ไหมเออมาเดี๋ยวเราไปทางเดิมแล้วกันเนาะตรงนี้ก็เป็นเหล็กที่ผมไม่ได้ขุดไว้นะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปทางนี้กันนะครับเฮ้ยตรงนี้มันเป็นอ่าหินลาวานะครับผมท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมฮะผมก็ได้ทอมาเดี๋ยวผมขอขุดถ่านก่อนนะครับผมเพราะว่าผมต้องการถ่านณตอนนี้นะครับผม ไม่ต้องห่วงครับผมถ่านค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะสำหรับตรงนี้นะครับผมแต่ อ่าผมขอพูดไปก่อนนะฮะคือ อี พี นี้อาจจะไม่มีการปะทะกับมอนนะครับผมเพราะว่า ด้วยความที่ว่าผมไม่มีโล่นะครับและทรัพยากรของผมมันไม่น่าจะพอนะฮะในการคราฟชุดเกราะ iron นะฮะผมก็ขอหลีกเลี่ยงแล้วกันเนาะ <laughs> ก็จาก part ที่แล้วท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับว่าผมตายเพราะผมหนีมอนนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวผมขอ หลีกเลี่ยงแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราขุดกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ท่านผู้ชมครับระหว่างที่ผมขุดอยู่นะฮะผมก็ได้ยินเสียงอีกแล้วครับผมเสียงเพลงนะฮะ ได้ยินไหมท่านผู้ชมลองลองฟังดูนะเดี๋ยวผมจะลองเงียบดูนะครับ อ่าท่านผู้ชมก็อาจจะได้อาจจะได้ยินนะครับมันเป็นเสียงไอ้ที่ผมบอกไปนั่นแหละมันเป็น creeper นะครับผมเป็น creeper ชนิดพิเศษนะฮะ ก็ระวังนะฮะก็ระเบิดทีคือหายแน่นอนนะครับมันแรงกว่า creeper ปกตินิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้แรงเยอะผมจะพยายามไม่ปะทะแล้วกันนะฮะคือ มันอันตรายนะครับ โอ้โห อันตรายนะครับ บอกเลย โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ดูดิ ท่านผู้ชม คือด้านล่างมันเป็นถ้ำนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะฮะ โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้โห ไม่อยากนึกสภาพนะครับ ถ้าเราเผลอลงไปเนี่ย เราก็น่าจะชิบหายเหมือนกันนะครับ โอ้โห แล้วก็คือ ทางก็ค่อนข้างยาวด้วยนะครับผม แต่ก็ไม่น่ายาวมากนะครับ โอ้โห ตรงนี้เป็นบล็อกด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมขอวางบล็อกไว้แล้วกันนะครับ ป้องกัน เอ่อ ธนูปริศนามานะครับผม <laughs> ถ้าโดนนี่คือซีมองเท่งแน่นอนนะครับ โอเคฮะ เราขุดไปเรื่อยๆเลยนะครับผม หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรเกิดตามหลังมานะ ผมหวังว่านะ เพราะว่าระหว่างทางคือผมไม่ได้ปัก อ่า ท็อตนะฮะ คือปักแท่งสว่าง ไม่รู้จะเรียกอะไรดีนะครับผม ก็เรียกว่าท็อตนั่นแหละ เราไม่ได้ปักตัวท็อตมานะครับผม ต่อไปครับผมไป เราขุดกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลามากกว่านี้เนาะ โอเคฮะ เจอฐานฮะ เดี๋ยวผมขอเวลา นะฮะ เอาจริงๆนะฮะ ก็มันฐานมันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเนาะ เออ สำหรับผมนะ ตอนนี้ สำหรับแค่ แค่ตอนนี้นะ ย้ำว่าแค่ตอนนี้นะครับผม ฐานสำคัญนะฮะ โอเค อ่า ขุดไปเยอะๆเลยนะครับผม อ่า อื้อหือ รวยฐานแล้วจังหวะนี้นะครับผม ครับ โอเคครับท่านผู้ชมฮะ ก็ โอ้โห เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ผมขอ ปิดไว้แล้วกันเนาะ ป้องกันผม ป้องกัน ไม่ใช่ป้องกันผมสิ ป้องกัน อ่า มีตัวอะไรเกิดด้านหลังผมเนาะ เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาขุดทีหลังแล้วกันนะ แต่ตอนนี้ผมขอขุดตรงไปก่อนแล้วกันนะฮะ เอ่อ ผมแบบ มันน่าจะอันตรายอะ เข้าใจไหม คือ ถ้าท่านผู้ชมฟังตอนนี้อาจจะ อาจจะได้ยินเสียงมอนนะครับ ก็คือเสียงซอมบี้นะฮะ อู้ เหล็ก โอเค ขุดไปก่อนนะครับผม ตอนนี้เราไม่สามารถลงเหมืองได้นะฮะ คือเรายังไม่มีอุปกรณ์เพียบพร้อมนะฮะ ก็คือถึงมีชุดเหล็กมันก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดีนะครับผม ก็ยัง เหมือนเดิมนะฮะ ก็ยังตายเหมือนเดิมนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอขุดต่อสักครู่นะครับ เอ่อ ท่านผู้ชมครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เหมือนเจอซอมบี้ครับ shit ผมว่าไม่น่ารอดอ่ะ ผมนะ โอ้โห เห็นแล้วแบบ อะไรครับเนี่ย ขอปักไฟแล้วกันเนาะ โอเค เราวางอย่างนี้แล้วกันนะครับ ป้องกันไว้ก่อนเนาะ เมื่อกี้เป็น เหมือนจะเป็นซอมบี้เด็กนะครับผม ที่ผมเห็นนะ โอเค แต่ตอนนี้เราก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับผม หลอดอาหารก็ยังพอมีนะครับผม คืออย่าลืมนะครับว่าอาหารที่เรามีทั้งหมดอ่ะ มันได้ตกลงไปที่บ่อลาวาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค ปิดทางขึ้นให้หมดนะครับ ฮึบฮึบโอเค ตอนนี้คือปิดอะไรก็ปิดให้หมดก่อนนะครับ ตอนนี้ โอเค หวังว่ามันจะไม่ขึ้นมานะ ปิดให้หมดครับ ทางคงทางขึ้นแล้วก็ปิดให้หมดเลยนะครับผม โอเค อ้าว ผมได้ยินเสียง skeleton แล้ว รู้สึกแบบ เชี่ย อันตรายมากนะครับ เชี่ยเถอะ <laughs> ผมตกใจอ่ะท่านผู้ชม ไม่ใช่ตกใจอะไรนะท่านผู้ชมนะ ตกใจน้ำแข็ง <laughs> คือน้ำแข็งมันละลายเว้ย แล้วแบบมันดังก๊อกใช่ไหม ผมแม่งตกใจเว้ยท่านผู้ชม อะไรกับนี้อ่ะ โอเค มา น่าจะได้แล้วล่ะนะครับ อุดทางไว้ก่อน ระหว่างนี้ก็ ปักไว้นะครับผม อย่างน้อยก็ตรงนี้ผมรับประกันได้ว่ามันไม่น่าจะเกิดนะฮะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค ก็อุดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อความปลอดภัยของผมเองนะครับ โอเค แค่นี้ก็น่าจะรอดแล้วนะครับผม ตรงนี้เป็นถ้ำอีกนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่น่าจะโดนยิงเนาะ แต่ว่าเสียง skeleton ค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้ผมมากนะครับ อันตรายเหมือนกันนะ โอเค เราก็ค่อยๆไปนะครับ ขุดไปเรื่อยๆอาจจะเจอ อ่า diamond ก็ได้นะครับผม อู้ เจอถ่านอีกแล้ว ขอขุดสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผม เอาจริงๆนะครับผู้ชมนะ ผมเพิ่งคิดออกว่าเราขุดแบบหนึ่งบล็อกก็ได้นะ <laughs> ผมเพิ่งคิดออกเมื่อกี้นะผู้ชมนะ ถ้าเราขุดแบบทีละสองบล็อกนี่คือน่าจะเปลืองนะครับผม ผมเพิ่งคิดออกนะท่านผู้ชมนะ มา เดี๋ยวเราขุดกันต่อเลยครับผมมา <laughs> เอาจริงๆก็เพิ่งคิดออกนั่นแหละนะครับผม โอ้โห แบบนี้มันเร็วกว่าตั้งเยอะเนาะ เห็นไหม แต่ก็นั่นแหละ อย่างที่ผมว่าก็คือมันอาจจะไม่เจอแร่นะครับ เพราะว่าแร่อาจจะอยู่ชั้นบนหัวเราก็ได้นะครับผม แต่ก็ โอ้โห เจอทองครับท่านผู้ชม อย่างนี้ก็ขุด อุ้ยลืมไป ตรงนี้เราอย่าพึ่งนะครับ ไม่งั้นมันจะหลุดออกนะครับ อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย เจอเหล็ก ล่อตาล่อใจข้าข้าน้อยจริงๆเลย ล่อตาล่อใจมากๆ เหล็กอีกแล้ว แต่คงจะปล่อยไว้อย่างนี้แหละครับ มา อุดด้านบนต่อครับผมฮะ ป้องกันไม่ให้เราหลุดนะฮะ ไปกันต่อครับผม ยาวๆครับผม อู้เหล็ก โอเค ได้อยู่ ก็ไม่ได้เยอะ แต่ก็ได้อยู่นะครับ <laughs> เออ เสียงอะไรอะ โอ้โห เสียงนี้อีกแน่นอนครับผม เสียง creeper ครับผม ใช่ครับ มันคือ creeper creeper ที่โคตรแรง ระเบิดทีหายเกือบครึ่งหมู่บ้าน อัน อันนั้นก็เวอร์เกินไปนะครับ มันไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ แต่ก็อันตรายนั่นแหละนะครับ ด้วยความที่มันเป็น creeper ผมย้ำเตือนหลายรอบมาก เพราะว่าผมแม่งเจอกับตัวแล้ว <laughs> อันตรายจริงนะครับ อู้ถ่าน เดี๋ยวค่อยแวะมาขุดแล้วกันนะฮะ ระหว่างทางนะครับ เป้าหมายตอนนี้เราคือขุดไปก็คือหวังว่าจะเจอถ้ำมังกรนะ คือถ้าเจอถ้ำมังกรก็ดีนะครับผมแล้วก็จะได้มีมังกรเนาะเออไว้แบบเดินทางกลางอากาศอะไรงี้นะครับ หวังว่าแบบมันจะเจอนะหวังว่าแบบ <laughs> จะดวงดีนะครับผม ก็คือมันค่อนข้างที่อยู่ถ้ำลึกนะฮะก็ผมก็มาลองขุดดูนะเผื่ออาจจะเจอย้ำว่าอาจจะเจอนะครับผม นะฮะก็นั่นแหละครับผมแต่ผมไปดูคลิปใน YouTube มาก็คือ จับมังกรยากมากนะครับผม ยากจริงนะ ก็ท่านผู้ชมก็ดูแล้วกันนะครับว่าบล็อกในตัวผมมันค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเยอะจริงนะครับผม โอเคแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ไง เสียง creeper ดูบนหัวเราแน่นอนนะครับผมเมื่อกี้ เสียวสันหลังวาบเลยนะครับผม <laughs> อันตราย มากๆนะครับผม มาเดี๋ยวเราขุด ไปกันต่อแบบยาวๆแบบมาราธอนครับผม ถ้ำขนาดใหญ่อยู่บนหัวผมนะฮะ ตอนนี้ผมเหมือนผมจะหลุดแล้วนะเดี๋ยวผมขอทำใหม่กันแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวเราวางบล็อกใหม่กันนะโอเคประมาณนี้ แล้วก็ทุบออกนะครับผมเพราะว่าถ้าผมครับอีกมันก็น่าจะเปลืองไม้นะครับ โอเค เมื่อกี้ผมเห็นซอมบี้นะแต่ผม <laughs> จะไม่ขุดไปทางนั้นแล้วกันนะเพราะว่ามัน เอ่ออันตรายนะจ๊ะอันตรายมากๆเลยนี่นะครับผม โอเคเราขุดไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะครับผม แต่ดูเหมือนว่าผมทำที่ขุดมาไม่น่าจะพอนะครับผมน่าจะได้ทำเพิ่มนะ ผมคิดว่านะครับ นี่ไง โอ้โหนั่นไงสองตัวท่านผู้ชม ชิบหายแล้วชิบหายแล้วท่านผู้ชม <laughs> คือไอเราก็ไม่อยากไอ้นี่ด้วยสิ โอเคยังไงได้เนาะ ก็มันมีแค่เนี้ย ปิดไว้ก็กันอันปลอดภัยไว้ก่อน โอ้โหอันตรายอันตราย อันตรายเกินบางทีอะ และทางก็อือหือ อือหือท่านผู้ชม คือมันกะจะยิงผมไม่ได้อะ วิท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 ปิดด้วยด่วน ปิดด่วนเลย วิทวิทวิทปิดด่วนเลย เดี๋ยวมันปายาใส่ผมไม่ใช่หรอกเดี๋ยวมันปายาใส่ผม ไม่ใช่ยาสับ โอเคเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว ชิบหายแล้วท่านผู้ชม <laughs> ผมจะรอดป่าวะเนี่ย ชีต <laughs> ผมคิดว่าผมไม่น่าจะรอดนะท่านผู้ชมนะ ก็นะ ผมก็บอกล่วงหน้าไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ ก็ อาจจะไม่รอดนะครับผม แต่ไม่เป็นไร ก็เผาเหล็กไว้เผื่อ เผื่อแล้วกันเผื่อ อาจจะดวงดีรอดนะครับผม กลับไป ขุดต่อนะครับ จำว่าขุดต่อนะ อาจจะรอดก็ได้นะครับผม เออ หวังว่านะ เหล็กก็เผาช้าเกินบางทีอะ โอเค อันนี้ก็วางไม่ได้อีกนะครับผม เพราะว่ามันไม่ใช่สองบล็อกแล้วไง โอเค วางตรงนี้ได้ โอเค โอเค ทำยังไงก็ได้ให้มันนอนสองบล็อกได้ ตอนเนี้ยท่านผู้ชม เอ่อ วางข้างๆได้ไหม ไม่ได้อีก very good โอ้โห โอเค โอเค ท่านผู้ชมฮะ ฮึบ โอเค ตอนนี้ผมนอนได้ละ ฮึบ โอเค ได้แล้วท่านผู้ชม กองครับ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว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  ผมโดนอะไรอ่ะ เมื่อกี้เหมือนจะโดน damage นะครับผม กอแตก โอ้พระเจ้า กอผมแตกครับท่านผู้ชม โอเค โอเค ครับ ได้อยู่ หมายถึงครับรองเท้านะ ชุดก็ขาดอีกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เวรละ เวรตะไลแล้วท่านผู้ชม โอเค ปิดตรงนี้ได้อยู่ เหมือนเราต้องค่อยๆไปนะครับ โอเค ถ้าเราไม่รีบอ่ะ มันไปได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาเผาสักครู่นะท่านผู้ชมนะ โอเค โอเคท่านผู้ชมฮะ ผม อุ้ย เกือบ เกือบพูดละ ท่านผู้ชมฮะ ผมคิดว่าผมเกือบจะไม่รอดแล้วท่านผู้ชมฮะ โอ้โห พอดีแตกพอดีเลยนะครับ โอเค เราขุดกันต่อครับผม เจอบล็อกทองด้านหน้า แต่มันอันตรายไหม ไม่รู้เหมือนกันฮะ แต่ที่รู้คือวางบล็อกไปก่อนละจ้า โอ้โห อือหือ แต่ก็ น่าจะรอดนะครับ ถ้าผมไม่เผลอไป อ่า มุด ท่อ ไม่ใช่มุดท่อสิ มุดบล็อกแบบเขาเรียกว่าไง อ่า เดอะ อ่า อ่าเรียกว่าอะไรนะ ถ้าไม่พลาด <laughs> นะครับผม ถ้าเราแบบเดินแบบ ขุดไม่พลาดนะฮะ ก็น่าจะรอดแหละนะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ นี่ผมก็ขุดมาไกลแล้วนะ ดูดิ นี่คือผมยังไม่เจออีกเลยท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย คือมันเจอยากขนาดนั้นเลยใช่ไหม เออผมผมว่ามันน่าจะเจอยากมั้งใช่ไหม ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าเจอยากขนาดนั้นหรอกมั้ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอขุดขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เออพระเจ้า shit เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มันเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันน้ำแข็งอะไรมันอยู่ใต้ดินไปเนี่ยแป๊บนึงนึง ผมสงสัยวะท่านผู้ชม โอเค โอเค แป๊บนึงนะ ผมสงสัยว่ะ น้ำแข็งอะไรมันอยู่ใต้ดินวะเนี่ย อู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้สองจีนคุยกันได้ โอเค แร่อะไรเนี่ย เฮ้ยแร่แร่อะไรเนี่ย ซัฟไฟร์เหรอใช่ปะหรือว่าไม่ใช่วะหรือว่าผมอ่านผิดไหมท่านผู้ชมฮะก็ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ มันคืออะไรอ่ะ โอเคกูได้ครับผม โอเคตรงนี้กูได้ฮะ โอเค ตรงนี้กูได้นะ เหมือนเป็นบล็อกน้ำแข็งท่านผู้ชม เอ่อเป็นน้ำแข็งครับผมใช่ฮะมันคือน้ำแข็งครับผม แต่ไม่รู้ว่ามันคือบล็อกอะไรอ่ะผมไม่รู้ว่าน้ำแข็งอะไรมันอยู่ใต้ดินวะ เออแต่ว่าขุดได้ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 มีมีถ้ำใหญ่ครับผมท่านผู้ชม แป๊บนึงอย่าบอกนะ ผมว่าไม่ใช่อ่ะ โอ้ โอ้ shit มังกรท่านผู้ชม เจอมังกรฮะ โอเค ดูของก่อนตอนนี้ ตอนนี้คือมังกรยังไม่รู้ตัวนะครับว่าผมมา โอเคเราเจอมังกรแล้วท่านผู้ชม แต่ อ๋อมัน แต่คือตอนนี้น่าจะน่าจะสู้ยากครับผมเพราะว่าอุปกรณ์เรายังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่นะ โอเค อ๋อ shit คือตอนนี้อุปกรณ์เรามันยังไม่พร้อมท่านผู้ชมฮะก็ อาจจะเป็นคลิปหน้าก็ได้ที่ผมอาจจะมาล่ามังกรนะแต่คลิปนี้ก็คงต้องปล่อยมังกรไว้ก่อนนะครับเพราะว่า อุปกรณ์ของเรามันยังไม่พร้อมนั่นเองนะนะท่านผู้ชมก็ ก็ต้องโอ้โหดูท่านผู้ชมดู โอเค คือมังกรยังไม่เจอผมนะ ก็มันยังไม่ตื่น แต่ว่าตอนนี้ไอ้ไอ้ skeleton มันเจอผมแล้วล่ะนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ในกล่องมันมันมีกล่องด้วยใช่ไหม โอเค อุ้ยตรงนี้มีกล่องครับท่านผู้ชม โอเค ตรงนี้มีกล่องฮะ กล่องมีอะไร มีโซ่ เดี๋ยวก่อน นี่คือกะเอาให้คุ้มใช่ไหม มีโซ่เนี่ย อุ้ยตรงนั้นมีอีกประมาณหนึ่งสองสามสี่ กล่องนะ กล่องเยอะอยู่เหมือนกันท่านผู้ชม โอเค ผมว่าถ้าเราขุดไปเรื่อยๆเราอาจจะเจอกล่องเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะท่านผู้ชมนะ เออผมก็ทำไม่ถูกอะไรไม่ถูกเหมือนกัน อู้ขุดสิครับรออะไร โอเคฮะ โอเค อู้หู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 อันตรายครับผม Jesus Christ man อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยถ้ำเนี้ย โอเค โอเค ตอนนี้เราเจอแร่ใหม่นะท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห พูดไม่ออกนะครับผม บอกเลย โอเค ตรงนี้มี กล่อง เฮ้ย Unbreaking สาม กันไฟ อ๋อ มันชุดเกราะกันไฟ อู้ โอเคเลยท่านผู้ชม ตอนนี้เรามีกางเกงละ อ่า โอเค ขึ้น ขึ้นไป อ่า โอเค มีหมวกครับผม กันไฟฮะ มังกรมันพ่นไฟใช่ไหม อาจจะ น่าจะใช่ เฮ้ย แต่ว่า อันนี้มันมีอ่ะ แต่อันนี้มันไม่มีอ่ะท่านผู้ชม อ่า ยังไงดี เอาไว้ในนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ส่วน พวกโซ่ก็เดี๋ยวขอเก็บไว้ในกล่องก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เรายังไม่มา เอาของในนี้นะครับผม แต่ก็น่าจะเอานะครับผม เอาอะไรที่พวกมันที่มันหยิบไปได้ง่ายๆก่อนท่านผู้ชม ผมมองว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าต้องหยิบอะไรที่มันแบบดูแบบดูแล้วแบบ มันมีโอกาสที่ผมจะได้กลับบ้านอะ โอเค มันมีกล่องเยอะท่านผู้ชม โอ้โห น้ำแข็งคือ น่าจะของดีเนี่ย <laughs> น้ำแข็งดีเอาไปทำน้ำแข็งใสได้เลยเนี่ย <laughs> น้ำแข็งมันอยู่ในถ้ำวะ น้ำแข็งธรรมชาติแน่นอน ชัวร์ป้าบ โอเคท่านผู้ชม โอเค ตรงนั้นเป็นมังกรเนาะ แต่ตอนนี้คือเราออกมาห่าง ออกมาห่างละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันนะครับ ขอวางท็อตไว้แล้วกันนะ โอเค ตรงนี้ก็คือที่มังกรอยู่ ใช่ไหมอ่า ใช่ เราให้มันตีได้ไหม คือผมอาจจะล่อมันไปตีมังกรนะครับผม เดี๋ยวลองดูก่อนเผื่อได้นะครับ ผมไม่มั่นใจ อู้ ไดมอนด์ โอเค ดีอยู่ โอเค ไม่น่าดีละ ไม่ดีด้วย ไม่ดีละท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ โอเค มังกรยังไม่รู้ว่าผมมานะครับผม โอเค เอาเป็นว่าเราจะยังไม่ยุ่งตอนนี้แล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็อาจจะยังไม่ยุ่งกับมันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน โอ้โห ผมคิดว่าตอนนี้ไม่น่าปลอดภัยแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เราคงต้องค้างที่ถ้ำมังกรแล้วมั้งเนี่ยผมว่า โอ้โห ผมว่าผมต้องไปคิดวิธีสังหารมังกรแล้วล่ะ โอ้โห อันนี้ก็ยิงกันจังเลยเนี่ย ชอบยิงกันจังเลยเนี่ย นะท่านผู้ชม <laughs> ผมคิดว่าผมต้องไปหาวิธีแล้วล่ะนะ คือเรายิงสิยิงแบบ เราไม่ใช่ยิงสิ เราไปตีมันสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามังกรตัวเนี้ย มังกรในมอดตัวเนี้ยมันทำลายบล็อกหรือเปล่านะครับ ถ้าทำไม่ทำลายก็ดีนะฮะ ถ้าทำลายก็ชิบหายนะครับ ก็คือมันอาจจะออกบินบินไปข้างนอก และมันอาจจะตามตัวยากด้วยนะครับ โอ้โห แล้วประเด็นคือผมปรับชั้งก็น้อยซะด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มชั้งก่อนนะครับ เอาสักเก้าแล้วกัน น่าจะเห็นอยู่ โอเค มังกร เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชม เดี๋ยว เอาจริงดิ มันทำลายบล็อกได้ท่านผู้ชม ชิบหายแล้ว ผมว่างานนี้ผมซวยว่ะ โอเค โอเค ท่านผู้ชม มัน มันทำลายบล็อกได้ ชิบหายละ ชิบแล้ว คือผมคิดตอนแรกคิดว่ามันอาจจะทำลายบล็อกไม่ได้ แค่อาจจะนะ แต่พอผมมาเห็นแล้วแบบ เชื่อแม่งทำลายบล็อกได้ โอ้พระเจ้า โอเค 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 ตอนนี้คือคิดอะไรไม่ออกแล้ว โอเค โอเค ต้อง โอเค ท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมว่าผมขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ โอเค ผมว่าต้องไปเตรียมของแล้วล่ะ โห มังกรเลยนะเว้ย นี่ ประเด็นคือเรามาทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยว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 มันเห็นผมไหมท่านผู้ชม แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันเห็นผมใช่ไหม โอ้โห โจม โจมตีผมแบบหนักอะเมื่อกี้ โอ้โห ชิบหายแล้ว มันไปไหนแล้วอะ ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ในนี้ก็มีกล่องนะฮะ โอ้โห ผมจะสู้กับมังกรยังไงวะเนี่ย อ่าไม่น่าสู้ได้ท่านผู้ชมฮะ ก็โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง part นี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้นะครับผมโอ้โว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 ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมังกรเอ้า shit เอ้ย shit ชิบหายแล้ว มังกรฆ่าผมวะ ใช่ไหม มัน ไอ้ยา คือถ้ามันเป็นมังกรน้ำแข็งมันก็ต้องแพ้ไฟ งั้นก็ต้องเออก็ต้องมีธนูไฟก่อน ซึ่ง มันทำยังไงวะ ต้องมี enchant แน่นอนอะต้องมี enchant book อะไรสักอย่าง เกี่ยวกับธนูอะที่มันติดไฟ ผมว่าอันนั้นน่าจะได้ shit เมื่อกี้ผมโดนเลยวะ โอ้โหเมื่อกี้ว่าจะกล่าวปิดตัวหน่อยนะครับผมโอเคเอาใหม่นะ ท่านผู้ชมฮะก็อาจจะจบเพียงแค่นี้เหมือนเดิมก็ตายเหมือนเดิมนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยแล้วกันนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการจับมังกรนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ต้องบายแล้วผมไว้เจอกันวัน ไม่ใช่วันสิคลิปหน้านะครับผมจะเป็น part อะไรนะฮะ part อะไรวะมันก็ part ที่หก spoil ไม่ได้ <laughs> นะครับผมโอเคมาดูกันว่า part หน้าผมจะจับมังกรยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไว้ดูกันแล้วกันนะฮะโอเค วันนี้ไว้เจอกันวันหน้านะจ้าผมแล้วก็ bye นะจ๊ะ